สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้า อ่าสิงหาหกหกค่ะก็แฟนๆก็ ขอเข้ามาอยากสิฟัง จีบสาวเลี้ยงเป็ดกับวอนเจ้าพ่อพลาญชัยค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจสิจัดให้ในช่วงนี้นะคะ มาเจอน้องคนงามสาวร้อยเอ็ด นั่งเลี้ยงเป็ดอยู่ฟังกีพี่จากสอน ขอเลี้ยงเป็ดช่วยน้องสักคน ได้ไหมหน้ามนให้บอกมา น้องมีผัวแล้วนะคุณพี่ ลูกตั้งสามสี่คนแล้วนะ เดี๋ยวแฟนน้องเห็นจะโก ทาง ใช่ว่าน้องนี้จะเล่นตัว ถึงมีผัวแล้วพี่ไม่ว่า พี่ไม่ถือสาหรอกทุนหัว รักน้องเสียอย่างพี่ไม่กลัว มีผัวก็ตามไม่สำคัญ ดันกับมนคนอีหยังหน้านาย ดันกับมนคนอีหยังหน้านายนางมีผัวแล้วอายอย่ามาเว้าสั่งตาม อายนั้นห้ามใจบ่อยู่คนดีมาเห็นองค์เทวีบ่อยากคืนเมื่อบาน สวยกิ่งน้องอย่ามองหัวใจเต้น เมื่อพี่มาเห็นต้องภาวะ อยากได้เนื้อเย็นเป็นพันยา พี่รักแก้วตาสุดหัวใจ อย่ารักน้องเลยไม่ดีหรอก น้องบอกพี่แล้วพี่เชื่อไหม ผู้หญิงงามงามมีถมไป ทำไมมาอ้อนมาวอนจัง เห็นใจบ้างไอ้คนสวยของพี่ เห็นใจบ้างไอ้คนสวยของพี่ขันนั่งบ่หักพี่ศิลาน้องห่างไกล อายอย่าได้เครียดง่ายใจเบายังว่าเป็นเมียเขาแต่ว่าลองใจอาย ค่ะมาฟังวอนเจ้าพ่อพลาญชัยตามที่ขอมากแล้วกันค่ะ โอ้ย โอ้ย วาสนา อีน้องน้อย บ่ค่อย ได้ ห่วมพี่ชาย บ่ค่อยได้ ห่วมพี่ชายโอ้ยเด้ แฟนโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ละนาง ละเมื่อนึงนางยินไข่ไว้ริมบึงพลันใจ บ่น้ำอ้อมกอดแจง ไปเปิดเฮงบ่พอสู้มาเห็นไข่อยู่รอบบึง สารรำพึงย่อมือไหว้สามที กราบเจ้าพอง ละแม่นเจ้าได้ยินอาบอพิมพ์นักกอดเขาให้หาเจ้าอยู่รอบบึง ฝากไปถึงใครคนนั้นให้รนใจเด้อเจ้า พ่อ และอยู่ฟ้าสุดดินตอง และได้ยินเสียง เด้อกูเอิญ เจ้านี่อาย แม่ละเต้าขึ้นเจ้านี่อาย แม่ละเต้าขึ้นโอ้ยเด้ แฟนโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ โอ้ย ละนะ ละเมื่อนังนางเย็นไข่ไว้ริมบึงพลันใจ บ่น้ำอ้อมกอดแจงไปเบิดเฮงบ่พอสู้มาเย็นไข่อยู่รอบบึง เสลารำพึงย่อมือไหว้สามที กราบเจ้าพอง และแม่นเจ้าได้ยินบ่พิมพ์นางกอดเขาให้หาเจ้าอยู่รอบบึง ฝากไปถึงใครคนนั้นให้ดนใจเด้อเจ้า พ่อ และอยู่ฟ้าสุดดินตองและได้ยินเสียง เด้อกูเอิญ เจ้านี่อาย แม่ละเต้าขึ้นเจ้านี่อาย แม่ละเต้าขึ้นโอ้ยเด้ แฟนโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ โอ้ย ละนะ จงอมคาถานิยมเสกมนต์ไปข่มหัวใจคนจร อย่าไปเห็นอันกินอันนอน อย่าไปเห็นอันกินอันนอน ข่มใจคนจรให้กราบเมื่อร้อยกัน ฝากใจก็เสียงลำเพลินสาวเมื่อร้อยเกินลูกพ่อพระลานใจ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงของพิมพ์ใจส่งตามสายละออง โอ้ยได้ใจสาธุเด้อขอจงอมบทคาถาน้ำกองเอาคาถาลิ้นห้องน้ำกองกินดินดินและปลันจะเวิงเกิงแล้วแต่นี้ ช่วยที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ผมไรเป็นมิตรทุกร้อนขอพร ให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยข่าวข่าว เป็นดาวเป็นเรือสูงส่งหรือแข้งโคหงทอทิ้งขุงกา อยู่กรุงลืมท้องทุ่งนากระกินน้ำตาอยู่หลังอย่างนี้ ช่วยที่เจ้าพ่อเฮสักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไว ช่วยเถิดเจ้าพ่อพระลานใจลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเขียวใช่ได้เกี่ยวบ่เคยเหลียวและมองมีแต่จ้องค่อยพอใช่ได้เกี่ยวบ่เคยเหลียวและมองมีแต่จ้องค่อยพอราชคนจากว่านั้นเหลียวแต่คอย ทุกบ่น้อยเปรียบใส่ภูเขาก็ยังเบาบางไปบ่ต่างสาหาได้ ไรนอกไรเขาปล่อยคำหวานเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาลแม่กวงบางเสยเลย ทุกใจเว้ยมันจำมันเจ้ากวานจะพ่อจึงบอกให้เขาขึ้นมา หน้าว่างไว้หน้าบ่มีคนไทยเขาเอื่นเป็นประจงกับป้าคนปืนคือบ้านเก่าเฮา ก้มกราบเจ้าองค์พ่อไม่เอสักบานเป็นหลักฟังนิ่งเมืองให้น้ำอื่นเมืองเมืองแค่น้ำเอื่น ขอบคุณหลายๆเด้อแฟนๆนะคะที่ติดตามซุมื้อนี้ก็ ยังบ่ทันได้ออกวงนะคะ แต่ เดือนพฤศจิกานะคะก็ คิดว่าออกพรรษาแฟนๆก็คือสิให้การต้อนรับกับพิมพ์ใจอยู่ค่ะขอขอบคุณแฟนๆที่ คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าอยากสิฟังก่อนใดกับพยายามที่พิมพ์ใจกับพยายามหาให้นะคะมวลมวลอดสาฟังเอาสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับมีกันหลายอย่างนะครับออกมาเนี่ย